สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บก้าวหน้าครับผม
เทอร์โบครับ พวกเราก็มาจากซีรีส์เรื่อง Love Stage นะครับ
อ่าซีรีส์เราสองคน อี พี ล่าสุดเลยเออดูเดือดเลย
แซ่บไหมครับ
เป็นไงบ้าง
เขิน
ยังไงดี
เขิน
เขินเขินเล่น
เรียกได้ว่าตอนนี้เดินทางมาถึง อี พี หก แล้วเข้มข้นมาก แล้วก็มีทั้งดราม่าทั้ง End Scene คือแบบ
ใช่
มีหลาย ๆ ฉากที่แฟน ๆ รอ คิดว่าก็น่าจะออกมาดีครับผม
เออแล้วเป็นไงคะเห็นกระแสตอบเช็คกระแสตอบรับเองยัง
ก็
ครับ
ก็ก็รู้สึกรู้สึกเขิน <laughs> ดูก็เขินไปแล้วก็แบบตอนคือตอนที่เล่นอ่ะพ่วงกับอ่ะพี่โอก็คือให้เราลองกระโจนลงไปเล่นเลย ก็เลยเป็นแบบนั้น <laughs> ซึ่งเราก็แบบเราคุยกันเออเราเต็มที่
เราก็เต็มที่เราก็บอก
เต็มที่
อ่ะเราก็อ่ะตอนแรกมันซีนแรกเลย อี พี สี่ที่จูบกันอ่ะ
ใช่ครับ
ก็เล่นไม่ได้เราก็บอกบอกพี่ก้าวเลยว่าเอ้ยพี่ก้าวจูบไปเลยอะไรเงี้ยเราก็แบบเต็มที่เพื่อให้ภาพเพื่อให้งานออกมาได้แบบ
เล่นมาเขินก็เขิน
smooth ออกมาสมบูรณ์แบบครับผม
ใช่ครับแล้วก็
ทำไมทีแรกเล่นไม่ได้อะคะ
เขินเราไม่เคยจูบกัน
ใช่เราไม่เคยจูบกันเราก็คือเป็นเป็นเออ
ไม่ปกติปกติไม่เคยจูบกัน
ใช่ก็คือมันเป็นซีนแรกไงครับที่เราก็ต้องแบบเอ้ยละลายพฤติกรรมอะไรอย่างงี้ด้วย
ครับ ก็ก็เลยก็เหมือนเราก็แบบโอเคเต็มที่ซีนนั้น แล้วก็คือด้วยด้วยความที่
เราเราก็คิดแหละว่าแฟนๆก็รอเพราะว่าแฟนๆก็คาดหวังด้วยแหละครับเราก็เต็มที่มาก
ใช่ครับ แล้วด้วยความที่ซีนนั้นอ่ะพี่โออ่ะให้ก้าวนั่งแล้วก็ให้บัวคือแบบแบบนั่งนั่งทับก้าวอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออนั่นแหละก็เป็นภาพนั้นก็เลยแบบเออ <laughs> เขินอ่ะครับ
เออ
กี่ take คะกี่ take ได้ซ้อมก่อน
ไม่กี่เทคครับ
สองเทคมาเนี่ยครับสองเทค
ใช่ ก็คือพี่โอไม่ได้ fix ว่าอยากได้ภาพออกมาแบบไหนเลยคือพี่โอเปิดให้เรา
ใช่
improvise กันให้เราลองเล่นกันไปเลย แล้วก็แบบเอาแบบที่มันธรรมชาติของเราสองคนเลยอะครับ ก็ออกมาแบบที่เห็นเลย
โอ้โห
อ่ะ
เออถูกแล้วแหละแต่ว่า
ใช่
ใช่ครับแบบนั้นแหละ
คือแบบเราก็ real ๆอะไรเงี้ยก็เปิดโอกาสให้เราเล่นกันจริงอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่าทำอารมณ์นานไหมคะฉาก
ก็สักพักอยู่นะครับ
นิดนึงครับนิดนึง
แต่ไม่ได้นานเพราะว่ามันไม่ได้ดราม่าครับ ก็ไม่ต้องมีแบบไม่ต้องทำสมาธิ
ใช่ เหมือนเหมือนตอนที่เราเวิร์กช็อปคือเราก็แบบมีมีการเวิร์กช็อปเอ่อบางส่วนครับให้แบบเหมือนดึงแบบดึง spiritual ของเราแบบออกมานิดนึงอะไรเงี้ยครับมันก็เลยสามารถ flow ได้
ทำอะไร
เขินแทนเขินแทนแล้วแล้ว อี พี ต่อไปจะเป็นยังไงคะอย่างที่ทราบ ไหม
โอ้โห
ก็ อี พี ที่แล้วอ่ะล่าสุดนะครับก็ทุกคนก็มองว่าแซ่บแล้ว แต่อันนั้นคือยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ เอ็น ซี นะครับ
ยังอันนี้ไม่ใช่ เอ็น ซี มันก็แค่น้ำจิ้มเฉย
อี พี หกคือน้ำจิ้มครับ
ๆก็
เอ็น ซี จริงๆอยู่ อี พี เจ็ดครับ
ใช่ หลังหลังจากที่อันดาบอกว่าไม่พร้อม อี พี เจ็ดก็อาจจะพร้อมแล้ว แล้วก็
ยังยังยังไม่ได้พูด
เอาจริงเหรอ จริงเหรอ
ยังยังไม่ได้พูด
อ้าวโอ้โอ้
เป็นกระซิบกัน
อ๋อครับนั่นแหละรอดู
โอ้แล้วหนึ่ง
โปแล้ว นั่นแหละครับไปรอดูคือ อี พี เจ็ดอ่ะ เราเราถ่ายกันที่ที่ทะเลเนาะแล้วก็ยังมีมีหลายๆซีนที่แบบ มีในน้ำบ้างมีบนเตียงบ้าง
ก็คือ อี พี เจ็ดคือสวีทกันที่สุดแล้ว
ครับ
เป็น อี พี ที่สวีทที่สุด
ใช่ คิดว่าทุกคนน่าจะปิดตาดูทั้งทั้งทั้ง อี พี เลย ครับ
นะงั้นฝากหน่อยฝากหน่อย
ครับก็ฝากซีรีส์เรื่อง Love Stage ของพวกเราสองคนนี้นะครับก็ on air สี่ทุ่มครึ่งทุกวันเสาร์ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ครับ
แล้วก็สามารถรับชมแบบ uncut เต็มๆ ไม่มีตัด love scene แบบเต็มๆ ได้ทาง เอ เอส Play Original ครับ
อ่าแล้วก็โปรเจกต์คู่ของเราเรื่องนี้เนาะถึงไหนแล้วคะ
ครับ
ใช่ครับ
มีอะไรอัปเดต
ก็จะมีเรื่องเสน่หาสตอรี่ซีซั่นสี่ครับที่เราเล่นกันสองคน
ใช่ครับ ถ่ายจบแล้ว
ถ่ายจบเรียบร้อยแล้วรอ on
เออเป็นยังไงคะกับ
แล้วก็แล้วก็ยังมีมี Trouble Maker ด้วยที่ จริงๆ เมื่อวานก็มีไปเวิร์กช็อปมา แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็ใกล้เปิดกล้องแล้วครับ
ทั้งสองเรื่องเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ในส่วนของเสน่หาสตอรี่ก็ ก็ก็แซบอีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่องนี้ก็จะเป็น
ก็แซ่บเหมือนเดิม
ความรักเด็กมัธยมครับ
ใช่ครับ
ก็จะส่วนใหญ่จะเน้นไปทาง educate มากกว่า educate
ใช่ใช่เป็น sex education นิดนึง
ใช่
ใช่ครับ แล้วก็ก็อย่างพี่การผู้กำกับก็คือเหมือนเห็น character ของเรา แล้วก็แบบพาเราย้อนกลับไปเหมือนเป็นมัธยมยุค เก้าสิบ อะไรเงี้ยครับ ที่มีความแบบอยากรู้อยากลองอะไรเงี้ยครับ
ใช่ ในเรื่องก็จะเป็นแนว ไม่ไม่คุยกันทางโทรศัพท์คือเราเหมือนกับย้อนไปยุคเก้าสิบใช้วิธีการเจอหน้ากันพูดกัน
ใช่ ครับ เรื่องเรื่องนี้ก็แซ่บอีกเช่นเคย
แต่แต่ส่วนใหญ่ก็ เนื้อหาจะไปทาง educate เลยครับ
ใช่ ครับ แล้วก็อย่าง Trouble Maker ก็อันนี้คือตลกเลยเป็น romantic comedy แบบ สุดๆนะ ซึ่งซึ่งเรื่องของเราก็จะเป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งที่ ที่เล่นกันอยู่สองคนนี่แหละ ทั้งเรื่องก็คือเล่นกันอยู่สองคน ก็รอดูครับว่าจะไปเล่นที่ไหนสองคนนะ
เวิร์กช็อปแล้ว
แฟนๆก็คงเดากันได้แล้ว
เราเราได้
เวิร์กช็อปแล้วจะเปิดกล้องเมื่อไหร่คะ
เอ่อน่าจะประมาณ
พฤษภา
พฤษภาเดือนสองเดือนเนี่ยฮะ
ไม่เกินเดือนสองเดือนนี้ครับก็เปิดกล้องแล้ว
เพราะว่าทางผู้ใหญ่ก็แบบอยากให้รีบถ่ายรีบเปิด
รีบเปิด
อ่าอ่าอ่างั้นฝากอีกสองเรื่องหน่อยค่ะติดตามชมเมื่อไหร่เอ่ย
ครับ ก็ฝากเสน่หาสตอรี่ซีซั่นสี่นะครับ แล้วก็ Troublemaker ก็เป็นอีกสองผลงานที่เราสองคนเล่นด้วยกันเนาะ
ครับ พวกเราก็เดี๋ยวจะอัปเดตช่องทางการติดตามของซีรีส์สองเรื่องนี้
ใช่
อ่าภายในโซเชียลมีเดียของพวกเราสองคนครับ
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวยังมีเพลงด้วย ที่ตอนนี้ตอนนี้เรียนร้องเพลงไปแล้ว แล้วก็อีกน่าจะอาทิตย์หน้ามั้งถ้าจำไม่ผิดก็เข้าห้องอัดแล้วครับ
ครับ
เป็นเพลงอะไรนะฮะ
spoil หน่อยเป็นเพลงอะไร
เป็นเพลงน่ารักน่ารัก
ก็เป็นเพลงน่ารักน่ารักครับ ติดหูร้องง่าย
ใช่
ๆ เป็นเพลงเพลงประกอบแบรนด์อ่ะ
อ่า
อ่างานงานพรีเซนเตอร์ต้องมา
ใช่ ใช่ก็เป็นแบรนด์แบรนด์ที่ทุกคนน่าจะรู้แหละว่าเราเราเป็นพรีเซนเตอร์ครับ
อ่า
ก็มีความแบบน่ารักน่ารักสไตล์พวกเราสองคน แล้วก็คืออย่างพี่แอมผู้บริหารนะก็คือเขาเต็มที่มากเพราะว่าเขาอยากทำเพลงนี้เป็นเพลงเปิดค่ายเพลงของเขาด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็เลยเต็มที่มากเพลงนี้
ครับ
แล้วก็ในอนาคตก็อาจจะมีเพลงเดี่ยวของเราด้วยอะไรฮะที่ที่อาจจะวางแผนไว้ครับปีนี้ยาว
เออได้เห็นว่าเราสองคนสุดแน่นอน
ๆครับ
ขอบคุณค่ะ